วัสดีครับวันนี้เราเดินทางมาไกลถึงเชียงใหม่ครับวันนี้มาเจอน้องโน่คนสวยของเราเป็นไงครับวันนี้น้องโน่เรียนเป็นไงฮะง่ายไหมฮะ
ง่ายค่ะ ง่ายมาก ระบบง่ายกว่าที่คิดค่ะไม่ยุ่งยากเลย
อ๋อง่ายกว่าที่คิด เหรอฮะเป็นออนไลน์ไหม
ค่ะ เป็นออนไลน์ค่ะ ระบบคือพูดง่ายๆระบบไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
ออก
ง่ายกว่าที่คิดคือเหมือนแค่กรอกเอ่อให้ตรงคำถาม
อ่า
ในช่องแค่นั้นเองไม่ยุ่งยากค่ะ
ครับ ครับโปรแกรมใช้งานง่ายเนาะ
ค่ะ ใช้งานง่ายรวดเร็วด้วยค่ะ
อ่าแล้วเวลาติดต่อทางบริษัททางร้านเป็นไงง่ายไหมฮะ
ติดต่อง่ายค่ะ คือโน่โทรไปครั้งแรกเนาะจากประสบการณ์นะคะ โทรไปครั้งแรกด็อกเตอร์ก็รับสายเลยไม่มีการไม่รับสายค่ะ แล้วก็มีการเขาเรียกว่าติดตามสถานะเราตลอดอ่าไม่ได้เหมือนกับว่าแบบติดต่อปุ๊บอยากทำแล้วทิ้งช่วงเลยไม่ค่ะ
อ๋อ
คือด็อกเตอร์มีการติดต่อตลอดเหมือนกับแบบให้ความสำคัญกับกับเรากับเราอะ
อืม
พูดง่ายๆค่ะคือให้ความสำคัญทำให้เราแบบเอ่อทำให้เราแบบเออเนี่ยพูดง่ายๆยังอยากเปิดสาขาสาขาสองต่อเลยอะค่ะเออบริการดี
อ๋อนี่เพิ่งอันนี้เองนะ อ่าแนะนำนิดนึงว่าร้านอยู่ตรงไหนครับโน่
อ่าร้านของโน่นะคะตั้งเอ่อชื่อร้านถุงเงินพาณิชย์นะคะตั้งอยู่ที่เอ่ออำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะอยู่ในเขตเทศบาลเมืองเมืองแกนพัฒนาค่ะง่ายๆมาได้ก็ตรงเชิงสะพานช่อแลเลยค่ะ
ขายอะไรบ้าง อืม สะพานช่อแลนะเจอเลยน้องโน่ของเราบริการ
ใช่ ค่ะ
รับใช้เลยนะครับขอบคุณน้องโน่มากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ